ความทุกข์ของหญิงสาวรายหนึ่งครับที่เจอกระสุนปริศนาตกลงมาจากหลังคาบ้านนะครับอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับที่บอกว่าตอนเนี้ยกระสุนเนี่ยเธอนะฮะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับรอเจ้าของมารับนะครับตอนนี้ก็มีการประกาศนะครับขอเจ้าของกระสุนเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบหรือว่ามารับกระสุนกลับไปด้วยครับเราไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งครับที่ชื่อว่าธนวรรณครับก็มีการโพสต์ข้อความบอกแบบนี้ครับว่าเจอหัวกระสุนแล้วนะคะของใครมารับไปเด้อค่ะนะครับพร้อมภาพลูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดครับจำนวนหนึ่งนัดด้วยกันนะครับตกลงมาทะลุหลังคาซึ่งมีการเก็บใส่ถุงไว้เป็นอย่างดีเพื่อดูต่างหน้ารอเจ้าของที่แท้จริงให้มารับกลับไปนะครับ ทีมข่าวของเราครับ TNN ช่องสิบหกครับเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับพบว่าเหตุการณ์นี้ครับไปเกิดขึ้นที่ร้านป้ายเอกกราฟิกครับอยู่ในพื้นที่ตำบลนาซำอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับติดถนนสายลมเก่าด่านซ้ายแล้วก็ไปพูดคุยฮะกับคนต้นเรื่องต้นโพสต์เนี่ยนะครับก็คือนางสาวธนวรรณวงศ์วัชรานุกูลวัย สี่สิบสาม ปีครับซึ่งเธอเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังครับบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงวันสงกรานต์ก็คือวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานั่นเองครับ ช่วงนั้นฮะสักประมาณสามทุ่มเศษๆครับเธอและคนในร้านพร้อมญาติๆครับก็นั่งพักผ่อนกันอยู่ภายในร้านนะครับจากนั้นได้ยินเสียงวัตถุฮะดังสนั่นฮะตกใส่หลังคาร้านนะฮะแล้วก็ทุกคนนะฮะวงแตกครับหนีไปคนละที่คนละทางนะครับแต่พอตั้งสติได้ จึงเดินหาที่มาของเสียงนะครับกระทั่งพบว่าบนหลังคานั้นมันไปเกิดรูโหว่หนึ่งรูด้วยกันก็เลยช่วยกันค้นหาคาดว่ามันต้องมีอะไรเนี่ยตกลงมากระแทกหลังคาแล้วมันตกลงมาข้างล่างอย่างแน่นอนนะครับก็ช่วยกันตามหากับคนในร้านครับก่อนพบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นลูกปืนฮะ เธอไม่ทราบขนาดนะครับว่าเป็นลูกปืนนะฮะขนาดไหนกันแน่นะครับแต่ว่าไอ้ลูกปืนเนี่ยฮะมันกิ้งไปครับอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะครับห่างจากจุดที่ตกราวๆสัก ห้าถึงหก เมตรและห่างจากจุดที่เธอและเพื่อนๆรวมถึงญาติๆนั่งเล่นกันเนี่ยเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นเรียกได้ว่าเฉียดฉิวทีเดียวนะครับเพราะยังดีครับเธอบอกว่าในระหว่างที่เกิดเหตุนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายเพราะเป็นช่วงกลางคืนที่ปิดร้านทำให้จุดที่ลูกปืนมันทะลุหลังคาลงมาเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่นะครับแต่หากเป็นช่วงตอนกลางวันนะครับคนจะพลุกพล่านเยอะกว่านี้สมาชิกหรือว่าคนงานก็จะเยอะกว่านี้นะครับเพราะจะมีทั้งตัวเธอด้วยลูกค้าเนี่ยเดินเข้าออกที่ร้านเป็นประจำนะครับขนาดหลังคายังทะลุเป็นรูถ้าโดนหัวคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะไปฟังเสียงคุณธนวรรณเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังหน่อยครับ
ก็ช่วง ช่วงประมาณ ช่วง ช่วงวันที่ สิบห้า ค่ะ ประมาณ ประมาณ สามทุ่ม ค่ะ พี่ก็อยู่
อ๋อครับ
อยู่ใน ในออฟฟิศกัน ไม่ได้อยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อ
ก็อยู่ดี
ครับ
ๆ ได้ยินเสียง เปี้ยงลงที่หลังคา อย่างเงี้ย คือดังมากเลยก็เลยใช่
อืม ดังมากใช่ไหมครับ
ดังมาก ก็เลย
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนไหม?
ไม่ ไม่ได้ยินน่ะค่ะคือเราก็
ครับเป็นเป็นเสียงอะไร?
มันก็คือไม่รู้ว่าเสียงอะไรว่าเฮ้ย
อ๋อ
มันหลังคาถล่ม หรือว่าใครมาฟาดอะไรหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อาครับ
ก็เลยวิ่งออกมาดูกัน อย่างงี้ค่ะ
ครับ
อืม ก็เลย แฟนก็เลย เอ๊ย มองขึ้นไปที่หลังคา อ้าวเป็นรู
อ้อ
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เลยว่าโอ้
อ๋อ ครับ
ก็เป็นลูก รู้ รู้ว่าเป็นปืนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยหลังคาเป็นรู
ครับ อา
ก็เลยหา
ครับ
หา หาเจอ เจอลูกกระสุน อะไรอย่างเงี้ย อยู่ห่าง ห่างไปอีกประมาณ หก ห้าหก เมตร ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อจาก
อืม
จากจุดที่ตกลงมา
ใช่จาก จากจุดที่ตกค่ะ
อ๋อ คือจุดที่ตกนี่อยู่ห่างจากออฟฟิศเราเยอะไหม? ก็คือเป็นสถานที่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ถ้าเกิดเรานั่งทำงานอยู่อย่างงั้นก็ไม่ ไม่แน่เหมือนกัน
ใช่ปกปกติก็จะไปเดิน เดินแบบกินน้ำ
อา
เอาน้ำมากิน เดินเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางบางทีพอดีวันนั้นไม่ได้เดินออกไป
ครับ อื
ค่ะ
ม
นั่นแหละค่ะ
ครับ คาดว่าลูกปืนนี้มันมาจากไหนอะครับ
ก็เลย
พอ พอทราบ
น่าจะทาง ทาง ทางหล่มเก่า ทางหินฮาว ห่าง ห่างจากนี้ไปประมาณ ห้า กิโล น่าจะประมาณนี้มั้งคะ
อืม
อันนี้คือ คือคาดเดาเราก็ไม่รู้ใช่
ดูจากวิถี
ดูจากวิถีใช่ใช่ค่ะ
วิถีรูที่มันตกมา
วิถีที่ตกมาน่าจะมาจากตรงนู้น
อ๋อคือ ครับ ครับ คาดว่าน่าจะเป็นการยิงช่วงเทศกาลใช่ไหม?
ค่ะ น่าจะเทศกาลแบบเมาแล้วคึกคะนองยิงกันอะไรอย่างงี้ประมาณนี้แหละค่ะ
อืมครับ อืม โชคดีที่ว่าไม่มีใครได้รับอันตราย
ใช่ โชคดีมาก <chuckles>
ครับ เบื้องต้นเราได้แจ้งความหรือยังครับ?
ยังค่ะ ยังไม่ได้แจ้งความเหมือนกัน ก็เราก็เลย
อืม
เอ๊ะ ไม่รู้ว่ามันจะแจ้งได้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เลยเก็บลูกปืนไว้เป็นหลักฐานก่อน
ใช่เก็บเก็บ ใช่ ไว้ดูก่อน
ครับ
<chuckles> ไว้ดูต่างหน้า <chuckles>
<chuckles>
เห็นไหมฮะน่าจะเป็นความเมาหรือว่าความคึกคะนองที่เกิดขึ้นนะฮะและความเมาความคึกคะนองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะครับพอเมาเหล้าปุ๊บอาจจะขาดสติยิงปืนขึ้นมาปั้งนะฮะเดชะบุญนะฮะไม่ถูกใส่หัวเธอหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในร้านนะครับแต่เธอก็บอกแบบนี้นะครับว่าอยากเนี่ยฝากไปถึงเนี่ยคนที่ยิงปืนนะฮะขึ้นฟ้าหน่อยนะครับอย่าทำได้ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลนะฮะงานต่างๆงานปีใหม่งานสงกรานต์นะครับเพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าขึ้นไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่ากระสุนเนี่ยมันจะไปตกใส่บ้านหรือตกใส่หัวคนกันแน่นะครับอย่างเช่นครั้งนี้นะครับไม่ตกใส่หัวคนนะครับแต่ว่าหลังคาบ้านก็ได้รับความเสียหายนะครับและนี่นะครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เกิดเหตุการณ์คนยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้แล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินนะครับหากยังจำกันได้ครับทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับบอกว่าช่วงเทศกาลวันหยุดต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะเป็นวันสนุกสนานสักเพียงใดแต่ก็ไม่ควรเลยเถิดครับจนกลายเป็นความคึกคะนองการพกอาวุธปืนไปในสถานที่ต่างๆรวมถึงการยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะการกระทำดังกล่าวครับมันมีความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพอศ
ค่ะ
ส พันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา แปด ทวิ อย่างที่บอกไปนะครับก็ห้ามไม่ให้ผู้ใดพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวเว้นแต่เป็นกรณีที่ต้องมีติดตัวเมื่อมีเหตุจำเป็นนะครับและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการไม่ว่ากรณีใดๆครับห้ามมิให้พาอาวุธปืนไปโดยที่เปิดเผยหรือพาไปที่ชุมนุมชนที่ได้จัดให้มีขึ้นนะครับงานรื่นเริงงานมหรสพนะครับหรือว่าเพื่อนนมัสการเนี่ยก็ห้ามพกไปเว้นแต่ได้รับอนุญาตถึงแม้ได้รับอนุญาตก็ต้องพกไว้อย่างมิดชิดนะครับส่วนมาตรา เจ็ดสิบสอง ทวิครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา แปด ทวิวรรคหนึ่งครับฟังให้ดีนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้าผู้นั้นฝ่าฝืนมาตรา แปด ทวิวรรคสองด้วยอันนี้แหละฮะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีและปรับ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นอกจากนี้ครับกระสุนปืนที่ยิงออกมาจากกระบอกปืนครับมันมีโอกาสที่จะไปตกลงนะโดนหลังคาบ้านนะครับทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายหรือแม้กระทั่งกระสุนปืนเนี่ยถูกผู้อื่นจนเป็นอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็เป็นได้นะครับอันนี้ฮะก็จะมีความผิดครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีครับและปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนครับขอให้มีความสุขกับเทศกาลวันหยุดฮะไม่กระทำสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะครับและก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและหากท่านใดพบการกระทำความผิดขอให้แจ้งไปยังสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวนะฮะน่าจะตำรวจน่าจะกำลังเร่งติดตามนะฮะเจ้าของปืนนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับอย่าทำเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรื่นเริงงานมงคลงานอัปมงคลนะครับก็ไม่ควรใช้อาวุธปืนนะเอามาเกี่ยวข้องในงานนะครับถ้าเรายิงขึ้นไปใช่ไหมพอมันยิงขึ้นฟ้าปุ้มนะฮะแรงมันพุ่งไปแต่พอแรงมันหมดปุ๊บฮะจังหวะที่มันตกลงมาเนี่ยโอ้โหมันจะควงฮะความแรงมันหลายเท่านะมันจะหมุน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 แล้วก็ตกลงมาเนี่ยถ้ามันโดนหลังคาบ้านก็ไม่เป็นไรฮะลองนึกภาพตามถ้าไปโดนหัวนี่นะฮะหรือว่าโดนตามลำตัวเนี่ย นอกจากจะได้รับบาดเจ็บนะครับบางครั้งเนี่ยถึงขั้นอาจเสียชีวิตก็เป็นได้ฉะนั้นอย่าทำเด็ดขาดนะครับสนุกให้พอประมาณสนุกให้มันมีความสุขนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ TNN ประเด็นใหญ่คลายทุกข์ช่อง สิบหก นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดรายการที่สำคัญนะครับทั้งรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ